ขอบคุณคุณเคสมากนะครับที่ให้เกียรติมางานของผมในคืนนี้
วันเกิดคุณนาวินทั้งทีเนี่ย ดิฉันจะพลาดมาแสดงความยินดีได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> บรรยากาศงานอาจจะมีแต่คนแก่ๆนะครับอาจจะน่าเบื่อสักหน่อยหวังว่าคุณเคสคงไม่รังเกียจนะครับ ผมยินดีแนะนำนะครับอันนี้คนสนิทของผมทั้งนั้นเลยฮะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณเคส นี่ถ้าคุณนาวินไม่บอกว่าคุณเป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ ผมคิดว่าคุณเป็นเด็กคนใหม่ของคุณนาวินเขาซะอีกนะเนี่ย
สวยเช้งแบบนี้เนี่ยบอกว่าเป็นดาราผมก็เชื่อ วันไหนคุณพ่อคุณมาไทยเนี่ยแนะนำให้ผมรู้จักด้วยนะครับ เผื่อจะได้ทำธุรกิจร่วมกันบ้าง
ไม่ต้องรบกวนถึงคุณพ่อหรอกค่ะ ฉันมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจ
แหม ผมว่าคุยกับคุณพ่อคุณ จะดีกว่าจะได้จบง่ายหน่อยจริงไหม
ที่จริงแล้วเนี่ยที่เมืองนอก การที่ผู้หญิงขึ้นมาบริหารธุรกิจใหญ่ๆเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าจะถืออาวุโสกันแบบนี้ คงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เมืองไทยไม่ค่อยเจริญ